สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมเล่นเกม Heavy Excavator Construction Simulator สองพันสิบแปด นะครับนะครับผม <coughs> พูดพูดผิดนะครับ ก็เกมนี้ก็เห็นในหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าเกมนี้ตักดินไม่ได้ โอ้โห คอมเมนต์นี่ผมไม่อยากจะพูดเลย โอ้โห ใครก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ แต่บางคนที่เขาเล่นเป็นเขาก็จะบอกว่าเกมนี้สนุกนะครับ คลิปนี้แหละถ้าคนใน เล่นไม่เป็นตักดินไม่ได้ ผมก็จะมาสอน นะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นแล้ว ผมก็ตัก ได้แล้ว ผมก็อัดคลิปมาแล้วนะ แต่ว่าคลิปนั้นมันไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่นะครับ โอเค แล้วก็ไปคลิกที่เฟซได้เลยนะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นไอ้เจ้ารถแมคโครนะครับผม คลิกต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นรถตักนะ แต่ว่าเราต้องได้ซื้อนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็กซ์ พี นะครับผม เราต้องได้ซื้อนะครับ แต่ว่าเราไม่มี เอ็กซ์ พี เราก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ ต่อไปก็จะเป็นรถโมปูนนะครับผมก็เหมือนเดิม ก็แสนห้านะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ครับ เราก็ต้อง ไปเล่นรถแมคโครนะครับ โอเค แล้วก็คลิกที่ select นะครับ แล้วก็ไปดูนะว่าเกมนี้มีกี่เลเวลนะ อ๋อ เกมนี้ก็จะมีแค่สิบเลเวลนะครับผม เราไปเล่นเลเวลหนึ่งนะครับ อ่า ไปกันเลยนะครับ อ๋อ ทำไมไม่ไป โอเค ตอนนี้ก็ ดูที่หน้าโหลดเกมนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรอสักครู่นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบแนวนี้ ท่านผู้ชม ถนัดแบบไหนท่านผู้ชมก็เลือก เลือกได้นะครับผม ของผมก็จะเลือกแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมกล้องนะครับ มุมกล้อง อ่า โอเค แล้วก็ไปขับกันเลยนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เขาก็จะ ก็จะนับเวลาให้แล้วนะครับผมว่า เราเล่น เลเวลแรก โอ้ย ว่าเราเล่นเลเวลแรก เลเวลแรกเราจะได้ กี่นาทีนะครับผมใช้เวลากี่นาทีนะ คือผมก็เล่นเลยนะครับผมผมเล่นถึงเลเวลสองนะครับผมเข้าเลเวลสามผมก็ไม่ได้เล่นนะ ก็เพราะว่าผมเล่นแล้วแต่ว่า ผมทำคลิปแล้วนะ แต่ว่า มันไม่ได้นั่นคลิปมันไม่ได้ผมก็เลยต้อง ได้ทำใหม่ โอเคครับตอนนี้เราก็ ขับต่อนะครับ มันก็จะมีเด้งขึ้นมานะครับผมอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับโอ้ย ถอยก่อนนะครับผมมันเลยไปแล้ว โอเคได้เลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นไอ้เจ้ารถแมคโครนะครับก็ให้เราคลิกที่ ลูกศรหมุนหมุนไปหมุนกลับนะครับเรียกว่าอะไรนะครับผม อ่าเราตอนนี้เราก็ติ๊กเข้าไปแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบแนวนี้ เราก็ต้อง ตักดินนะครับผมอ่า ตักดินให้ท่านผู้ชมดูนะครับวิธีการตักดินนะครับ ก็เขาก็จะบอก คุณจะเห็นไหมว่าจะ หัวหัวรถแมคโครนะครับที่ใส่ที่ใส่ในการตักดินนะครับผม ก็จะมีลูกศรนะครับผม ลูกศร ไปด้านบนนะครับผมลูกศรไปด้านบนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง เลื่อนปุ่มที่อยู่ ด้าน ข้างครัวนะครับผม ที่อยู่ด้านล่างข้างครัวนะครับ ก็ให้เรา เอาปุ่มของสีเหลืองนะครับไปทางด้านครัวนะครับ ให้เกิดเป็นสีเขียวนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกศร น่า น่าจะเป็นไปด้านล่าง โอเคครับด้านล่างครับผม เพราะว่าลูกศรของเขามันเล็กมากนะครับผม ด้าน ด้านล่างนะครับผมก็จะไปทางเบื้องซ้ายนะครับผม โอเคครับตอนนี้แล้วก็ อย่างนี้นะครับผม ก็ลูกศรของเขาก็จะเล็กนะครับก็ ทางด้านครัวนะครับผม ให้คุณผู้ชมดู ดูปุ่มสีเหลืองนะครับที่อยู่ ข้างครัวนะครับผม โอเคตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวก็แสดงว่าได้แล้ว ดูไหมดูไหมได้ไหมได้จริงไหม โอ้ได้นะครับผมตัวนี้ก็ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับผม ไม่ใช่เลยแล้วเลยแล้ว เออทำไมมันไม่ขึ้นเลย เอาไหมนะครับท่านผู้ชม ทำไมเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลย ก็เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ใช่ คุณผู้ชมเห็นไหมก็จะเป็น สีสีขาวนะครับ ที่เป็นหัวแมคโครที่เป็นสีขาวลูกศรก็ ไปด้านบนนะครับผม โอเคตัวนี้ก็ได้แล้ว ถ้าว่าเป็นสีเขียวนี่ได้เลยนะครับผม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้ก็ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ไปทำต่อไปนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม ลูกศรของเขาก็ จะสีขึ้นไปด้านบนนะครับผม เราก็ต้อง เลื่อนนะครับผม ไอ้ปุ่มที่อยู่ ด้านครัวนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนะครับผม ไปทาง ไปทาง ไปทางครัวนะครับผม ให้ขึ้นเป็นสีเขียวนะ โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นสีเขียวแล้ว ก็ได้นะครับผม ก็เราตักดินเราไม่จำเป็นจะต้องไปตัก ที่ ที่ ที่มีดินนะครับ ไม่ต้องไปตักอยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ต่อไปนะ ต่อไป ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ลูกศรของเขาปีนไปด้านล่าง เราก็ต้องมาทาง ข้างซ้ายนะครับผม ข้างซ้าย โอเค ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวได้แล้ว ด้านล่าง จึ๊บ โอเคได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังแค่ครั้งเดียวก็ได้แล้ว ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมก็จะหมุนกล้องก่อนนะครับ ให้เห็นใกล้ๆโอเคนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะบอก โดยการแสดงรูปภาพให้เรา เห็นนะครับผมให้เราดู เนี่ยก็จะเป็น ไอ้เจ้ารถจกนะหัวหัวรถจกนะครับผมจะเรียกว่าอะไรวะหัวเรียกว่าหัวรถจกเนาะ ก็จะเป็นลูกศรเป็นด้านล่างนะครับผม เราก็ต้อง ดู ดูตามรูปนะครับที่ปุ่มนะครับผม ก็จะเป็นไอ้เจ้าเบื้องครัวนะครับ เราต้อง เรียกว่าอะไรเราก็ต้อง เลื่อนไปทางข้างซ้ายนะครับผม นี่นะอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูดีๆนะ นะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผม เอาประมาณนี้นะครับผมอ๋อแล้วก็เลื่อนไปทางข้างซ้ายนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ขึ้นสีเขียวก็ถือว่าได้แล้วนะ แล้วต่อ โอเคครับ ตอนนี้ เขาบอกว่าอันนี้นะอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ ได้เลยนะ จึ๊บ แล้วก็จากนั้น แล้วคุณผู้ชมดูนะว่าลูกศรของเขา จะชี้ไปด้านบนนะครับผม เราก็ต้องเดินไปทางข้างครัวนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เลยนะได้แล้ว โอเคนะครับนี่นะ ได้แล้วครับได้แล้ว นี่นะ โอเคตอนนี้ก็ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็น ไอ้เจ้ารถดำนะครับ ถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับ ก็เกมนี้ มีการดาวน์โหลดหนึ่งล้านหนึ่งล้านเลยนะครับผมผมเห็นการดาวน์โหลดอยู่ตรงนั้นเขาเขียน เลข หนึ่งแล้วก็ เอ็ม นะครับผม แล้วก็ครับไปนะ ก็มันจะมีไลน์คอมเมนต์นะครับที่บอกว่าเกมนี้ตักดินไม่ได้ โอ้ยเราไปถูกไหมเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ดูก่อนนะท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้ดูเลยโอ้โห ถอยก่อนนะครับ โอเคได้แล้วครับ ได้ได้นะครับก็ ต่อเลยนะครับ ก็ ผมเข้าไปดาวน์โหลดเกมนะแต่ว่าผมก็เห็นคอมเมนต์ของเขานะเขาบอกว่าตักดินไม่ได้ ไม่ได้นะครับผมเขาบอกว่าไม่ต้องไปดาวน์โหลดเกมนี้เสียเวลานะ มันตักดินไม่ได้มันก็เลยไลน์คอมเมนต์นะครับแต่ว่ามันก็มีไลน์คอมเมนต์นะครับที่เขาบอกว่าเกมนี้สนุก ผมก็เลยต้องมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ถ้าว่าท่านไหนชอบเล่นเกมนี้แต่ว่าเล่นไม่ได้ตักดินไม่ได้ก็มาดูได้นะครับผม หรือว่าท่านผู้ชมเห็นแล้วชอบแต่ไม่รู้ว่าเกมอะไรบอกได้เลยว่า ผมทำคลิป เล่นเกม ไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชม ดาวน์โหลดได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมชอบ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมไปดาวน์โหลดได้นะครับผม โอเคตอนนี้ได้ เราก็ต้อง เทดินออกนะครับ นะ จากนั้นแล้วก็เห็นไหม ที่อยู่ข้าง ที่อยู่ข้างซ้ายมือของเรานะครับผมก็จะเป็นปุ่มวงกลมที่มี ที่เป็นสีส้มนะครับผมก็ให้เราเลื่อนไปทางด้านขวานะครับผม จึ๊บโอเคนะครับห้ามวางนะครับผมจนกว่าจะลดลงถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึงจะเอาออกได้นะครับผม ตอนนี้ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ ศูนย์โอเคครับเลเวลหนึ่งก็จบไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้แค่ สามดาวเออไม่ใช่ผมได้แค่สองดาวไม่ใช่สามดาวนะครับผมเพราะว่าผมเล่นเกมไปด้วยเลยผมก็พูดไปด้วยเลยผมก็อธิบายไปด้วยนะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าเกมนี้ มันตักดินได้นะครับผม ถ้าว่าเกมนี้ตักดินไม่ได้ ผมก็คงไม่มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ไม่ใช่ว่า ท่านผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับ ใครที่บอกว่าเล่นเกมนี้ไม่ได้นะ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็จะมา แค่นี้นะครับผมก็จะเล่นแค่เลเวลเดียวนะครับผม คลิปต่อไปแล้วก็มาพบกันใหม่นะ ผมก็จะมาสอนนะว่าเลเวลต่อไปเขาเล่นกันยังไงนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม